อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมอยู่กับผมTONG PJ Channel นะครับวันนี้ก็อยู่กับผมในเกม ROV Mode Carano Chess นะครับผม วันนี้ก็จะมาเล่นเป็น combo 4 Saint นะครับ4 Support แล้วก็2 เอลนะวันนี้ ก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนกดช่วง ดูเนี่ยโอ้โห มีแต่คนเก่งๆทั้งนั้นเลยครับ top มีตัวเลขกันหมดเลยอะคอนตัวเลขที่ติดตัวเลขกันเลยก็เนี่ยมีเม็กซิโกด้วยเนี่ย clan นี่ก็ดังนะครับเพราะว่าผมเคยไปเจอพี่ น่าจะเป็นพี่คนตั้งกิลนี้นะ กิลนี้เลย TBM เนี่ย อะไรนะชื่อบิ๊กบิ๊กอะไรนี่สักอย่างเนี่ยนะครับผมจำไม่ได้นะ เห็นแก stream บ่อยอยู่นะครับเห็นแก stream ประจำเลยพี่คนนี้ ก็มาลอง combo นี้ดูนะครับว่าจะรอดหรือเปล่าเพราะว่าตัวแบกน้อยมาก ใน comp นี้มีแค่ตัวแบกแค่2ตัวเองอะ ผมก็ไม่รู้จะ คือมันรอดยากนะครับแต่ดีที่มันใส่ item ได้4ชิ้นนะรอบนี้นะครับ ก็ จะบอกไงดีอะ เพราะว่ามันมีแค่เทลแล้วก็ยอนแค่นั้นเลย2ตัวหลักๆเลย หรือ support เราก็ใช้เป็นอลิสแทนก็ได้นะครับอลิสก็พอช่วยได้นิดหน่อย ถามว่า damage เยอะไหมก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ นอกนั้นก็จะอยู่ที่เทลกับยอนแค่นั้นแหละครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะรอดถึงหรือเปล่านะแต่ ผมจะพยายามนะครับผม เพราะว่าในหลักการของผมที่ทำตามคอมเมนต์น่ะ เพื่อจะลอง combo ต่างๆนะครับ ที่แบบ มันเล่นได้ไหมหรือเล่นไม่ได้นะครับแต่ที่ผมแนะนำจริงๆคือ มันถามว่ามันเล่นได้ไหม มันอยู่ที่เรามากกว่าว่าจะทำให้มันติด top 4ได้หรือเปล่าแค่นั้นเลยครับ เพราะว่าเราสามารถต้นเกมเนี่ยต้นเกมกลางเกมเราสามารถ เอาตัวแบบ พอเล่นได้เราก็หยิบมาก่อนน่ะไม่เลือก comp เหมือน หัวกิวน่าจะเป็นพี่ stream ที่แกพูดเลยเวลาแก stream ทีไรแกไม่เลือก comp นะครับตัวไหนมาก็เล่นตัวไหนมาก็เล่น อันนี้มันจะรอดง่ายกว่ามันจะติด top ตลอด เราไม่ต้องเลือก comp เล่น เพราะว่าปกติผมเล่นน่ะผม ผมเล่นยังไงผมก็ไม่ค่อยเลือก comp นะครับตัวไหนมาผมก็เล่นไปก่อน เล่นเล่นเล่นหยิบเล่นไปก่อน เพื่อให้เราชนะลากแต้มให้เราไว้เยอะๆแต่ถ้าแบบ comp ไหนที่มันยากจริงเราต้อง เลือกเล่นเฉพาะ comp นั้นนะครับเพราะว่า แต่ละเหรียญแม่งก็สำคัญไงเราก็ต้องเล่นอย่างนั้นไปก่อน อันนี้ก็ อีกส่วนหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมเล่นเป็นโลเนาะก็รอบนี้ก็ใส่ไอเทมได้4ชิ้นนะครับผม ก็ถือว่ายัง เป็นโอกาสดีของเรานะที่มันยังใส่ไอเทมได้ตั้ง4ชิ้นนะครับเพราะว่าเทลใส่ได้4ยอนใส่ได้4เพราะว่าตัวแบกเราน้อยไง เราก็ใส่ได้2ตัวเนาะตัวแบกเราก็ใส่ไป เมื่อกี้ผม มัวแต่พูดลืมปั่นหาตัวรอบที่4เลยโอเคไม่เป็นไรครับ ก็ มาหลอดแบกแล้วกันนะครับผม ก็ใช้มาหลอดแบกไปก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลัง ลงประมาณนี้ไปก่อนนะครับ ฝนจะตกแหละ ลมมาเฉย ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก โอ้เล้งเบเกอร์นะครับผม คิลเดอร์ เฮ้ย อาดูอิน2ได้อยู่ มา ก็ยัดของให้อาดูอินหมดเลยแล้วกันนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าจะแบกได้ไหมเดี๋ยวเอาเป็นตัว นั่นแหละน่าจะอาดูอินแหละเป็นคนแบกนะครับรอบนี้ ฮายาเตะลงอีกตัวก็ได้นะครับทุกคน
As swift as the wind, as gentle as the forest.
มา ดึงฮายาเตะเข้ามาสวย เอ้าชนะเฉยว่ะทุกคนเอาดิอาดูอินแบกครับผมบอกเลย ทำเป็นเล่นไปชนะแบบงงๆ เดี๋ยวเอาเป็นไกอาแล้วกันนะครับเน้นถึกไว้ก่อน ก็ไกอาก็ เทลใช้ได้ยอนใช้ได้นะครับ ก็ช่วยความถึกได้อีกนิดหนึ่งเลย กันเวทได้มีเลือดเยอะขึ้นนะครับ อาริส2ตัวเลยเหรอ มา โอเค ผมลงอย่างนี้ไปก่อนนั้นกันนะครับ โหไฮยาเตะมีตัดเลือด น่าจะสู้ยากนะครับผม กี่บีด 4 บีด ยากละ ไม่เป็นไร ไม่ได้โดดด้วย โอเคครับ ประมาณนี้แหละ สู้ไม่ได้ก็ต้องลบนะ แต่ผมต้องอยู่ให้รอดนะทุกคน คอมนี้ก็ ต้องรอดดิ ถามว่าผมเล่นรอดไปแล้วไหมรอบหนึ่ง ผมเล่นรอดไปแล้วนะ ติดท็อป 4 นะครับ แต่ที่ผมไม่เอาคลิปรอบที่แล้วคือ ผมไม่ได้ลง ไม่ได้ลง4เซน เพราะว่าหาตัว ดีแลกไม่เจอ ก็เลยลงไม่ได้นะครับ 4 เซนลงไม่ได้ ก็ได้แค่2เอลกับ4ซัพพอร์ตแค่นั้นเลย มา กิลเดอร์ต้องช่วยเราแล้ว ตอนนี้ ฟอร์เรน โอ้โห โดนแทงเลย ต้องยอม ผมบอกเลยว่าต้องยอมครับ รอบนี้ก็ยากอยู่ดีนะ ตัดซีเนียลได้ไหม โอเค ยังได้ตัวหนึ่ง โอ้ โอเค ถือว่าไม่เยอะนะครับ 10 ได้อยู่ ได้อยู่ จะรอดได้ไหมเนี่ย มาเปลี่ยนฝั่งซะหน่อย เพราะว่ายอนมันอยู่ฝั่งนี้ ผมจำได้อยู่ โอเคครับ ได้ รอบนี้ถือว่าได้ ถ้าผมไม่ดึงฝั่งนี้นะ ผมบอกเลยว่าเพต้าเป่าสวยด้วย คือเมื่อกี้แอบกันอยู่ข้างนี้กันหมดไง ตูด ลุงกิว ตูม โอ้โห สุดยอด คอมนี้สุดยอดครับ เซนประสานงานเซนนะ คืนนี้ผมไม่เหงาเลยนะครับผม คืนนี้มีบอลดูแล้วนะ <laughs> คืนนี้ใครดูบอลก็ไม่รู้กี่ทุ่มนะ ผมจำไม่ได้ว่ะ ยังไม่ได้ไปดูเลย น่าจะเป็นบอลอะไรนะ ผมจำไม่ได้เขาเรียกอะไรวะ Community Shield นะครับ หรือเปล่า ใช่ซิตี้เจอเลสเตอร์มั้ง เพิ่งจะมีบอลเตะแล้ว พรีเมียร์ลีก12ป่ะแต่ตอนนี้ก็มีบอลดูแล้วแหละ วันที่5ที่6พวกลาลิก้าก็น่าจะเตะไปแล้วนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเปิดวันไหน ยังไม่ได้เช็คเลย ไปทำงานเนี่ยบางทีเล่นแต่เกมนะครับไม่ได้มีบอลดูช่วงเมื่อกี้ อย่างเศร้าเลยโอ้โหลูกอมมาเจริญละ เพต้า
Don't worry, I won't bite.
ได้อยู่นะมาเฮ้ยเซฟิล่ามา ซับผมได้แล้วเนี่ย
Go on, amuse me.
ซับได้ก็ยากอยู่ดีว่ะทุกคน
Magic pervades everything.
4ซับ
Magic pervades everything.
ก็ลงได้อีก3ตัวก็ไม่รู้จะเอาตัวไหนแบกอีกเลย กิลเดอร์กิลเดอร์ กิลเดอร์ลูก โอ้โหครึ่งหลอด สวย เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยลิเลียลิเลีย เฮ้ยอย่าเพิ่งตายเฮ้ย skill นึกว่าไม่ได้ skill เอาวะชนะเฉย น่าจะเป็น Community Shield นะครับคืนนี้บอล ตี 1ป่ะ 5 ทุ่ม มั่ว ผมมั่ว ผมจำไม่ได้ เมื่อเช้าผมเลื่อนดูแล้วมันผ่านตาไง เอ้ยเทียวมา2ตัวเลยซีเนียลด้วย
Universe unfolds around me.
เอาว่ะ ทุกคน มาละมาละ เดี๋ยวดู เทียวลงไปไหม ไม่ได้ครับเดี๋ยวลงไปนี้ไปก่อน3 เมตรไปก่อนนี่แหละ ถามว่าลง support ได้เลยไหมลงได้นะครับเห็นไหมเนี่ยเจอยอน <laughs> ถ้าเอา support มาผมบอกเลยยอนตีตายหมดมีตัดเลือดด้วย โอ้ไม่น่าสู้ได้ แต่ถ้าเพต้าได้เป่าเมื่อกี้น่าจะมีโอกาส ตัดได้อีกสักตัวหนึ่งไหม เหลือยอนตัวเดียวได้อยู่เฮ้ย ชนะได้ปะโอ้ไม่ได้ โอ้โห แรงเกินนะครับ ยาก ไปไม่เล่นแล้ว คลิกซี่ลงไป
Will see my destiny to the end.
มาดิ มา4ชิ้นยัดให้หมดเลยครับเทลตัวเดียวเลย ไม่ต้องพึ่งตัวไหนแล้วตอนนี้ผมก็เล่นเป็น3 Mage 2 Saint แล้วก็2 Support 2 Elf แล้วก็1 Fog นะครับ1จิ้งจอก โอ้โหเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ โอ้แต่มีซีเนียลว่ะ เฮ้ยแต่เทลยอนตายแล้วยอนตายแล้ว ยากว่ะทุกคนถึกเกิน ยอมครับ ถึกมาก เล่นไม่ได้ ยอมฟอเรนก็2อีกโคตรถึกโอ้โห20เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บจนจุก
No matter how strong the wind, I will not be blown away.
โหม้ามาว่ะ แต่ถามว่าผมลง support ได้ไหมผมลงได้นะครับ
Water is the only.
แต่มันต้องเป็นอย่างเงี้ย support อะ ก็ไม่รู้ว่าจะโอเคไหมก็ลองดูไปก่อน ไม่รอดเหมือนเดิมครับ ลง support กับ2 เอล ไหวปะวะ โคตรอึดเลย ไปครับยอม <laughs> เอ้ยจะแตกแล้วอะ เอาไงดีนี่ เทลก็มาแล้วนะ ยังไม่รอดอีกเหรอ ผมเอาม้าลงดีกว่ามั้ง ได้นะ เพราะว่าตัวนี้ support แล้วเอ้ยได้ เดี๋ยวผมรอบหน้าผมมาม้าลงไปเล่นดีกว่า เพราะว่าตอนนี้ผมดีแลกผมมาแล้วผมทำ bug ได้แล้ว ผมลงได้9ตัวแล้ว โอ้โห item <laughs> เฮ้ย มีแต่ item ตีเร็วล้วนๆเลย ซีเนียล มา มาครับ เอ้ย เทล ได้อยู่ได้อยู่
Only you can prevent Blade fires.
โอเคเลย ม้าผมโดนแน่สตันเรียบร้อย <laughs> ม้าผมโดนแน่ เฮ้ยแต่ถ่วงเวลาได้เยอะอยู่นะ เราต้องรีบเคลียร์ฝั่งนี้ให้เสร็จ เอาวีล่าจะตายแล้ว อึดอยู่อย่าเพิ่งสตันเทลนะ ตันคืนไปดิ โอ้โหแล้วตายเลย เอาเทลผมก็ซอยไม่หยุดว่ะมาดิ มาดิ10ไป ตัดเลือดแล้วกันนะครับพลังงานไม่มีไม่เป็นไร คือผมจะบอกว่าไอเทมเนี่ยแย่นะครับแต่มันเข้าทางเราไง คือเราเล่นทางนี้อยู่แล้ว มันก็เลย เป็นผลดีกับเรานะครับเพราะว่าผมเน้นตีเร็ว
Magic pervades everything.
แต่ถามว่ามีสมุดเขียวดีไหมดีครับ ถามว่าไม่อยากได้หรออยากได้ <laughs> อยากได้นะ แต่มันต้องเลือกเป็นตัดเลือดนะครับเมื่อสักครู่ เพราะว่าตัดเลือดมันสำคัญกว่า คือถ้าผมไม่มีตัดเลือดผมมีโอกาสจะแพ้ได้
Magic.
แทบจะสู้ไม่ได้เลย 100% โอ้ขอบคุณรอบนี้ มาเหอะ มาเหอะ เจ็บบอกเลยบ้านนี้เจ็บ50ลบไป24บอตอนนี้มันเหลือให้ผมลงแค่2เซนนะครับ ก็คอมโบจะครบแล้ว เซฟิล่า2นะ มา ตอนนี้ยอนยังไม่มาเลยนะ <laughs> คือตอนนี้จะถึงเทิร์น20แล้วยอนยังไม่มาเลยนะครับทุกคน โอ้โหม้าผมโดนอีกแล้วอะ โอ้โห ฮิว สวย โอ้เทล2ตัว แล้วโคตรอึดด้วย เอาดิเทลตันไป มาดี ทิวผมก็มีตัดเลือดด้วย 7 บ้านละ พอสู้ได้ครับ แต่ก็ต้องรีบหายอนละ แล้วก็รีบขึ้น9ให้คอมโบมันครบไปก่อน เดี๋ยวไม่ได้คลิปนะครับผม เพราะว่ามันก็จะได้รู้เลยว่า คอมนี้ที่ขอกันเข้ามามันเล่นได้ไหม หรือเล่นไม่ได้นะครับ ถ้าเล่นไม่ได้ก็แตกไป ขอแค่คอมโบครบ มาดิ รอบนี้อีกแล้ว บ้านนี้อีกแล้วเหรอ โอ้โห แต่รอบนี้คืออะไรนะ ฟอเรน3 มาดิแตกนะเนี่ย16 ขอโทษจ้า บอกเลย 16 น่าจะไม่รอด แตกครับ มา เหลือ6ละ เฮ้ย เม็กซิโกแตก น่าจะเหลือ5 ผมตัดเม็กซิโกไปอีกตัวหนึ่ง เห็นไหม แตก2ละ เหลือ5แล้วครับ เหลือ5บ้าน มา เหลือ5ต้องลุ้น ต้องฆ่าให้ได้สักบ้านหนึ่งเพื่อจะลุ้นติด top 4นะ แค่ติด top 4ก็อุ่นใจแล้วครับ ผมบอกเลยน่าจะบวกเยอะ เพราะว่าผมแค่มี2อาจจะ300 มีแค่300แต้มเอง คือพวกนี้เขาน่าจะ1,000กว่ากันหมดแล้วอะ เพราะว่าเขาติด top กันหมดแล้ว คือตอนนี้พลังงานไม่มีสักชิ้นเลยนะครับ
The door to another.
โอ้โห ล็อกชิว ซับฟ้า ซีเนียลได้แหละ โอเค ผมฝากม้าไปก่อนแล้วกันนะครับ แต่อยากให้ซีเนียลนะ แต่กลัวตัดเลือด ยังไงม้าก็ต้องเอาเป็นก่อนแล้วกัน ค่อยว่ากันทีหลัง
Door to another dimension.
แต่ไอเทมมันเหมาะกับซีเนียลนะ แต่เราต้องรอดไปก่อนครับ รอบหน้าขึ้น9และยอนยังไม่หาไม่เห็นเลย โอเค ผมเจอบ้านนี้ รอด ต้องรอดดิ ผมมีตัดเลือดแล้วอ่ะ มาดิ รอบนี้คุณไม่ถึกแล้ว ผมมีตัดเลือด โอ้โห อย่าเพิ่งแทง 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 ตันไปสวยๆ ไม่ได้แทงก็น่าจะ โอเคละ โอเคละ มาดิ เหลือลิกเตอร์เหรอ โอเค เจ็บไปอยู่นะ ทำเป็นเล่นไป มาดูกัน โอ้โห ทอยแล้วกันนะครับ
The door to another dimension open. I can bench press 40.
โอ้ยอนมาแล้ว
I feel alive.
ยากผมละ มา ยังไงก็ จะได้รู้ครับ ว่าจะรอดไหม เฮ้ย เดี๋ยวเด้ง ลืมซื้อ
Do you need a friend?
นั่นไง โอ้ เฮ้ย เดี๋ยว เอาลงกลับเหมือนเดิมดีกว่า ประเด็นคืออะไรไหมครับ คือเดี๋ยวผมใส่ไอเทมไม่ทัน เพราะว่าไอเทมมันยังอยู่ที่ม้าอยู่เลย โห ยากว่ะทุกคน เฮ้ย แต่ตัดหมึกได้ก็ได้อยู่นะ โอเค ได้อยู่ครับ โห เกือบไปแล้ว ถ้าไม่เด้งก็ลงทันอยู่นะเมื่อกี้ เดี๋ยวโยกของไว้ก่อนนะกัน เดี๋ยวลืม รอบนี้ผมต้องรอด เพื่อให้บ้านข้างล่างเขาตีกัน แล้วบ้านข้างล่างต้องแพ้ด้วย ผมถึงจะชนะติดท็อป มา ลุงกิวครับ ขอพึ่งหน่อยเถอะ โอเค ยัดไปก่อน เดี๋ยวไม่ทัน ผมว่าจะให้เทลนะครับ เฮ้ยสวย เฮ้ยซีเนียลลงดี โอ้โห ตายอยู่ดี แทงแรงเกิน เกินไป เอาดิ อย่าตาย อย่าตายสักตัว อย่าตายสักตัว อุ้ยฮิวมา โอ้โห สวย แตกไหม สวยครับ ผมไม่ลุ้นติด3นะ เพราะว่าถ้าบ้านข้างล่างเขาเจอกันเองอ่ะ เอ้ย บ้าน8เนี่ย ถ้าบ้าน8เจอบ้าน2เอ้ย โอเค เอาว่ะ รอดเฉย คอมแบบนี้ก็รอดเฉย ธรรมดาที่ไหน มาไม่เอาครับ แล้วยอน คือไปไหนหมด โอ้โห แตกปะวะเนี่ย แต่พลังมีเซนส์นะเว้ย ฮิวไม่รัวเท่าไหร่ โอ้โหเกือบแตก แต่ไม่แตก ลากถึง25เฉย เหลือ3โอเคก็ ผมว่าน่าจะไม่รอดแหละน่าจะได้แค่3เนี่ยในความคิดผมนะ มันสู้ยากแล้วอะ แต่ผมต้องหายอนให้เจอ2ดาว เฮ้ย ซื้อยอนก่อน
How strong the wind, I will.
ไม่เจอเลย มา เดี๋ยวต้องลุ้นไอเทมนะครับ ได้อะไรแน่โอ้โห เจอช้างก็รอดยากแล้วแหละ เพราะว่าสตันก็ เทลไม่มีประโยชน์เลย แล้วมีบ้านอีกบ้านหนึ่งก็บีดดี ผมเนี่ยแทบไม่ต้องคิดอะไรเลยครับ รอดยาก รอดยาก สำหรับผมนะ เดี๋ยว ให้ยอนดีกว่า ไม่รู้จะให้ซีเนียลหรือยอนดี ขอยกฝั่งแล้วกันนะมา สลับฝั่งซะหน่อย ปึ๊บ ชิบหายละลืมไปว่าต้องรีหายอน2โอ้โห คิดช้าไป ไม่เป็นไร ยังไงก็ยากอยู่ดี คือเราสู้ยากอยู่แล้ว เพราะว่าสตันของเทลไม่มีประโยชน์เลยนะครับเจอช้างอะ ดูดิ เขาเหลืออย่างเยอะ ก็ต้องยอมครับแล้วแบบบีดเดย์ยังไงก็โห อีกบ้าเอ้าแล้วเจอพอดีนะ <laughs> โอเค ปั่นเล่นปั่นเล่นว่างโอ้โห โอเคครับก็น่าจะติดอันดับ3นะครับผมได้ที่3นะรอบนี้ก็ ถามว่าคอมโบมันพอเล่นได้ไหมผมว่ายากนะครับก็ต้องพึ่งดวงนะช่วงต้นเกม กลางเกม และเลทเกมเนี่ยดีนะมันเหลือน้อยนะครับเราฆ่าได้บางบ้านด้วย เราฆ่าได้ตั้ง2บ้านนะ ก็เลยง่ายไปเลยสำหรับเรา ก็ลากจนมาติด top 3ได้ก็ถือว่าสุดแล้วนะครับสำหรับคอมนี้เนาะก็ถ้าใครอยากลองเล่นดูก็ลองเล่นตามได้ครับ ก็ลองดูจะได้รู้นะครับว่ามันเก่งหรือเปล่าสำหรับคอมนี้เนาะ ผมขอไม่บอกแล้วกันนะครับ ให้ลองเล่นดูเองดีกว่าจะได้เข้าใจว่าที่ผมทำแต่ละคลิปเนี่ยมันยากไหมที่เล่นตามคอมเมนต์ทุกคนนะครับ ก็ บางทีก็ไม่ได้ท้อนะมันเล่นปกติอยู่แล้วผมชอบเล่นแปลกๆอยู่แล้วนะครับโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมส่วนคลิปหน้าผมจะทำคอมโบอะไรก็ฝากติดตามผมไว้ด้วยนะครับหรือ ใครมีคอมโบแนะนำก็แนะนำใต้คอมเมนต์ได้เหมือนเดิมนะครับโอเค ก็คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผม ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ